สวัสดีค่ะ ดิฉันเพิ่งเข้าใจนะคะว่าทำไมไอ้ไรอยู่ไม่อยู่ก็ออกอาการปึงปังมาด่ามาทอใช้ความหยาบคายแบบสติแตก เป็นเพราะเรื่องร้องเรียนออนไลน์มือลั่นนั่นเองค่ะ ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวจริงใช่ไหม ถ้าเป็นเรื่องจริงขึ้นมาหมาเลยนะ
หลอกควายไปวันๆ ไปร้องเรียนเรื่องขอนมงขอนไม้เรื่องโน่นนั่งนี่ แต่มือลงมือลั่นเอาเลยยาน แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือหมานะจ๊ะ ไปแดกขี้จ้า เออ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยคือ หลอกควาย ร้องเรียนออนไลน์เหรอ ปัญญามีแค่นั้นหรือยาน ปัญญาของคุณเธอคุณทำได้แค่นั้นเหรอ อันนี้ไม่ได้ท้าทายนะ แต่เป็นกำลังใจให้ คนที่แม้แต่จะเอาแตดออกจากโซฟาเนี่ยยังไม่ได้เลย คนที่แม้แต่จะเอาสังขารออกจากบ้านตัวเองไปดูโลกภายนอกไม่ได้เลย เราเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจเขา จะร้องเรียน ออนไลน์ออนไลน์ทำไปเลยครับ ยินดีมากเลย เพราะบุคคลบุคคลนี้ เขาไม่เคยจริงใจอะไรกับใครมาเลยตั้งแต่เด็กจนโต เราศึกษาประวัติผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่ หียังไม่หมอย เราเข้าใจว่าคนคนนี้เป็นคนอย่างไร สติสตังค์นี่เป็นอย่างไร จริงๆ ตั้งแต่หอยยังไม่มีขน ตอนนี้มีขนเต็มหอย แล้วก็ยังแล้วก็ยังบ้าบอคอแตกเหมือนเดิม อันนี้เล่านิทานให้กันให้ฟังนะครับผม สวัสดีคุณรอนครับผม อ่า เป็นอะไรไปขึ้นนั่นบนภูผาแอกมวนก็ไปฟังล่ำบ่ล่ะบัดนี้ หักคักหักแน่นะบัดนี้ <laughs> เออ ดูในช่วงหนึ่งชั่วโมงผ่านไปมันก็จะเป็นเอ่อสิบแปดบวกครับผมเอาแมวห้าสิบ แล้วทีนี้ครับทุกท่านเอ่ย ท่านลองคิดดูสิว่า อียานนี่นะ กลับมาประเทศไทยก็กลับมาไม่ได้ เพราะหมายนี่โอติดฝาบ้านเยอะแยะมากมาย
เห็นแล้วรู้สึกสมเพชเวทนานะคะ นั่นจริงๆแล้วคือเขากลัวค่ะ เขารู้ว่าดิฉันเป็นใคร เขาบอกเองว่าเขารู้จักดิฉันมาตั้งแต่ หอยยังไม่มีหมอยว่างั้นเถอะ เราสืบมาตลอดเรานุ่นมาตลอด คุณพูดโกหกอย่างเงี้ยกับอี fucking ก้อยเนี่ย อีก้อยเนี่ยไม่มีใครรู้จักมันมาก่อน มาเป็นรองมือรองตีนดิฉันใช้ให้มันทำอะไรมันก็ไปทำหมด คุณหลันขาคุณหลันขา เพราะฉะนั้นคุณรู้ว่าดิฉันพูดจริงทำจริง คุณกลัว คุณกลัว ว่าคุณจะโดนสอบ คุณรู้ว่าดิฉันทำจริง คุณบอกว่าคนไม่มีปัญญาแต่ดิฉันจะเอาแตดออกจากโซฟายังไม่ได้เลย ก็เพราะว่าไม่มีปัญญาลุกออกจากโซฟาไม่ได้แตดติดโซฟาไงคะดิฉันถึงต้องไปร้องเรียนออนไลน์ ถ้าไปร้องเรียนแบบอื่นต้องเอาแตดออกจากโซฟาโอ้โห ว่านี่จะบอกเลยนะว่าแกะแตดกูออกจากโซฟาเนี่ยมันยากยิ่งกว่าไปแคะหอยออกจากหินนะคะหัวหินและเป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยแคะหอยจากหิน มันลำบากค่ะแต่แต่ติดอยู่กับโซฟานี่ตึงนึบตึงนึบตึงนึบกับโซฟาอย่างนี้นี่นะคะแล้วก็แค่ตัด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 ใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่ภาพนู่นนั่นนี่ปั๊บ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 กดส่งชึ่ง รับรหัสตอบรับรหัสเรียบร้อย ต่อไปก็เหลือแต่ขั้นตอนให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบข้อมูล แล้วเราก็คอยติดตามว่าไปถึงไหนอุ้ยมือรั่นมือรั่น ก็มือมันลั่นไปแล้วกลัวใช่ไหมไหล เพราะไหลเองก็รู้ว่าบุมน้อยเองก็ใช้ การร้องเรียนออนไลน์ในการ ส่งคนมาให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ที่ของช่างวาครั้งแรก บุมน้อยพูดเอง ยกเว้นว่าไหลจะบอกว่าบุมน้อยโกหกแต่บุมน้อยพูดเองว่าบุมน้อยร้องเรียนเป็นคนร้องเรียนออนไลน์ไป นั่นแหละ ไหลมันถึงรู้ว่า กรมป่าไม้เนี่ย การร้องเรียนออนไลน์เขาจริงจัง เขาจริงจังเพราะว่าใครจะไปร้องเรียนออนไลน์ต้องแสดงตัวเป็นใครที่ไหนอะไรอย่างไร เพราะฉะนั้นเขาจริงจังค่ะ ดิฉันส่งทุกอย่างที่ควรจะส่ง อธิบาย หลักฐานเรื่องราวข้อมูลพวกนี้ไป เจ้าหน้าที่คนไหนเห็นเห็นคลิป ที่ประกาศออกมาว่า สวนยางนะแต่ ที่ประกาศออกมาว่าเดี๋ยวจะต้องจับ จี พี เอส แล้วก็ไปยื่นลงทะเบียน ไม่และไม่ใช่เฉพาะคลิปช่องเดียวมีอีกช่องหนึ่งที่บอกว่านี่คือสวนยางนะแต่สวนนี้ติดริมถนน สวนนี้อยู่ตรงไหนมีพิกัดหมดมีภาพก่อนหน้านั้นมีต้นไม้ต้นอะไรยังไงบ้างตอนนี้ต้นไม้ไม่เหลือแล้ว ต้นไม้มันคง หายวับไปกับตาไม่ได้หรอกค่ะในเมื่อตอมันมีอยู่ มีคลิปที่แม่ไปส่องทุกตอว่ามีรอยเลื่อยไฟฟ้า เลื่อยยนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ป่าไม้เห็นอย่างนี้มีคนร้องเรียน ก็ต้องมาตรวจสอบดูแลเพราะถ้าไม่มาตรวจสอบดูแลดิฉันก็จะร้องเรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะทำเป็นหนังสือเข้าไปโดยตรงถ้าอย่างนั้น มันทำได้นะคะ มันทำได้ แล้วนอกจากดิฉันจะร้องเรียนออนไลน์เดี๋ยวก็จะมี ทีมงานอีกทีมงานหนึ่ง ไปร้องเรียนถึง กรมป่าไม้โดยตรงอีกเช่นกัน เรื่องราวมันก็จะหนักแน่นยิ่งขึ้น แม้ว่าถึงเวลาตรวจสอบอาจจะไม่มีชื่อดิฉันในการร้องเรียนอาจจะ เอาต้นฉบับคนที่ไปยื่นร้องเรียนโดยตรงตรงนั้น ไม่เป็นปัญหาค่ะ แต่ดิฉันร้องเรียนออนไลน์ไปจริงๆคุณไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณที่ อธิบายให้คนเข้าใจว่าทำไมดิฉันต้องร้องเรียนออนไลน์ เพราะว่าแต่ติดโซฟาค่ะลุกไปไหนไม่ได้เลยต้องใช้ทุกอย่างออนไลน์ แต่กับข้อมูลที่คุณบอกว่าเราตามสืบคนนั้นคนนี้มาก่อนอย่างนู้นอย่างนี้ คุณเคยพูดกับพี่สาวคุณเคยพูดกับสาวิตรีว่า วันนี้ป้ายานป้าบุหลันไม่ขึ้นไลฟ์ ไม่รู้จะเอาข้อมูลอะไร มาขึ้นไลฟ์ตัวเองเลยนั่นก็คือคุณรอรับข้อมูลจากดิฉัน อีก้อยเนี่ยเป็นที่รู้กันนางดอกกระทือพัทยายังเคยสมัยที่เกลียดกับอีก้อยยังมานั่งพูดเปล่าๆเลยว่าอีก้อยนี่ร่อนตูดไปหลังไมค์คุณโรสมีอะไรจะฝากให้ณแต่พูดไหมคุณโรสมีนั่นมีนี่ไหมคุณหลันวันนี้จะให้ณแต่พูดเรื่องอะไรอุ๊ยคลิปนี้ดีจังเลยค่ะคุณหลันเดี๋ยวขอให้ณแต่พูดต่อได้ไหมคะ นั่นโน่นนี่มึงตามหลังคนอื่นเขาอยู่เสมอ ตอนนี้มาอวดว่าอุ้ยมีข้อมูลรู้ว่าคนคนนี้จริงใจไม่จริงใจ ชื่อกูตอนนี้ออกอยู่ในข่าว ทนายอาคมยังยืนยันว่าเคยคุยกับกู กูเป็นคนสนิทของทนายตั้มแล้วแม่มึงล่ะ เมื่อไหร่ จะไปถ่ายคลิปกับทนายตั้มสักทีนี่ต้องรอก่อนนะไอ้ตั้มมันติดคุกอยู่แต่ก่อนหน้านั้นมึงพูดมาเป็นปีว่าแม่มึงเป็นคุณหญิงคุณนาย สนิทกับทนายตั้มเดี๋ยวจะไปหาทนายตั้มไปถ่ายคลิป เอฟ ซี มึงเขารออยู่นะ เอฟ ซี ควายควายไอ้หน้าโง่อีแก่ๆหน้าโง่ของพวกมึงเนี่ยเขาก็รออยู่นะ อยากเห็นคุณหญิงคุณนายอยากเห็นอีก้อย ไปฟ้องทนายตั้ม ไหนพวกมึงพูดกันจังเลยว่ากูถูกทนายตั้มจีบหัวส่งแล้ว ทำไมจดหมายรักของทนายตั้มกูถึงได้รับอยู่คนเดียว ลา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  ลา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  กูทำอะไรไปได้แล้วเพราะว่าแต่กูติดอยู่โซฟา กูเลยต้องลองเรียนออนไลน์กูเลยต้องลองเรียนออนไลน์เพราะว่าแต่ติดโซฟา <laughs> นี่กูก็ว่าเป็นอีหนิงไปได้เดี๋ยวนี้แต่งเพลงได้ไปเรื่อยๆไม่ต้องกังวล ไหนเธอบอกว่าที่ตรงนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ เธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องเธอมาเดือดร้อนทำไมทุกครั้งที่ฉันพูดถึงเรื่องนี้เธอจะต้องมาเดือดร้อนก็ไม่ใช่ที่ของเธอเธอจะเดือดร้อนทำไมล่ะ ขอบใจนะที่เป็นกำลังใจให้ เอากำลังใจเก็บไว้ให้พ่อแม่เธอดีกว่าเพราะในคลิปมันมีรูปพ่อแม่เธอเข้าไปร่วมทำประโยชน์อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นพ่อแม่เธอพี่สาวเธอ เก็บกำลังใจไว้ให้พวกเธอโคตรเหง้าสักราชตระกูลเธอเธอจ้ะ ส่วนฉันก็จะแต่ติดโซฟาแล้วก็ติดตามการร้องเรียนออนไลน์ต่อไปจ้ะ อันนี้คือหนึ่งในภาพที่ส่งไปในการร้องเรียนออนไลน์นะคะ ไหลลองใช้ความรู้ความสามารถอธิบายสิ ภาพนี้มันมาจากไหนรู้ไหมมาจาก เฟซบุ๊ก ของเธอ วันที่เธอเขียนโพสต์ว่าเอ๊ะจะทำอะไรกับที่นี้ดีนะ ภาพนี้มันมีต้นไม้ใหญ่ หนึ่ง สอง สาม ตามที่เห็นเนี่ย แต่ในภาพในคลิปที่เธอไปปลูกยางกัน ต้นหนึ่งต้นสองต้นสามหายไปไหน แล้วทำไมมีตอมาแทน ลองคิดดูสิจ๊ะว่านี่จะเข้าข่ายการ ทำไม้กรานไม้หรือไม่ เอาง่ายๆแค่นี้นะไหล ไม่ไม่ต้องกลัวมากนะจ๊ะแต่ติดโซฟาทำอะไรได้ไม่มากนอกจากร้องเรียนออนไลน์เท่านั้นเองไม่ต้องกลัวจ้ะ แต่ถ้าโดนขึ้นมาหมานะจ๊ะแล้วจะหมาทั้งตระกูลด้วย